สวัสดีครับ วันนี้ตาพลคนรักต้นไม้จะพาทุกคนเลาะไปเบิงต้นทมนะครับ ต้นทมนี่เห็นว่ามันเป็นต้นงามเนาะ เพราะว่ามันหายากนะครับต้นทม อีกหน้อยก็คงจะสูญหายแล้วนะครับ ไปเบิงของคุณประสิทธิ์ มะเค็งนะครับ ต้นทมนะครับ ต้นทมบ้านเฮาหายากแล้วนะครับ ซึ่งก็อยู่บริเวณเขตนี่นะครับ ถึงแล้ว นี่ครับต้นทมนะครับ นี่เป็นลักษณะจังซี่เลยนะครับ จอดรถก่อน โอเคครับ มองตรงนี้มองจากมุมด้านทิศตะวันออกนะครับ เนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือต้นทมนะครับ แต่ว่าใบช่วงนี้ใบเขาปลิใบเนาะ ช่วงนี้เขายังปลิใบอยู่ครับ แต่ว่าก็มีหมากนะครับ มีหมาก มีหมาก ไผก็เห็นหมากทมแน่ เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆ กันนะครับ มื้อนี้บ่ได้เอาอันนั้นมานะครับ บ่ได้เอาตลับเมตรมา ก็เลยบ่ได้อันนั้น บ่ได้วัดเบิ่งนะครับ บ่ได้เอาตลับเมตรมา บ่ได้เอาวัดเบิ่ง ก็แค่กอดหุ้มนะครับ กอดหุ้มน้อยๆ บ่หุ้มเด้ ต้องอีกรอบนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม้ทมต้นนี้เป็นของคุณประสิทธิ์นะครับ คุณประสิทธิ์ มะเค็ง พอดีเจ้าของโตอยู่นี่ ดีๆ กำลังเอาใบดู่ไปให้งัวอยู่ อันนั้นสาขายอีหลีบ่ต้นนี้
เออ
ขายจักพันละ
2,000
โอ้ ขายไปแล้วนะครับ นี่ ตาพลจะให้เบิ่งความงามของมันเนาะ ขายแล้วเด้อ เดี๋ยวก็ได้ย้ายแล้วว่าซั่น เสียดายเนาะ เสียดายต้นทมนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่อันน้อยเด้ เพราะว่าบ้านเฮานี่ก็หาต้นทมน้อยยากแล้วนะครับ หายากแล้ว อันนี้ที่เห็นเป็นบาดแผลนี่นะครับ บ่แม่นหยังเด้ เพราะว่าต้นนี้มันเป็นยานะครับ เป็นยานี่ตามโบราณเพิ่นเว้านี่ก็คือเป็นยาที่เอาไปแช่น้ำแล้วก็ให้งัวกินเนาะ ให้งัวกิน งัวก็จะมีน้ำนมได้ เฉพาะงัวแม่ลูกอ่อนเด้อนะครับ เฉพาะงัวแม่ลูกอ่อน <laughs> งัวอื่นบ่เกี่ยว เพราะว่ามันเป็นยาเนาะ คนโบราณเพิ่นเว้านะครับ อันนี้นะครับ จะได้นะครับ ต้นงามๆ นะครับ ถือขายไปแล้วนะครับ มีคนมากว้านซื้อไปแล้วนะครับ ราคา 2,000 บาทนะครับ ด้านนี้จะเป็นมุมมองที่ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นี่ ถ้ามองใกล้ๆ นี่จะเห็นว่า เอ้า ต้นไม้ต้นนี้ตายบ่ บ่นะครับ บ่ตาย เพราะว่าเขาปลิใบนะครับ ก็จะเป็นการปลิใบของเขานะครับ อีกจักหน่อยเขาก็แตกใบออกมานะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนในโคนนะครับ โคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โคนเขาก็งามนะครับ สวยๆ เลยนะครับ ตามนี้เลย ที่เห็นมีรอยถากออกไปนี่บ่แม่นหยังนะครับ เพราะว่าต้นทมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทางโบราณเพิ่นว่ามันเป็นยาเนาะ เป็นยาดีว่าซั่นเถาะ เป็นยาดีนะครับ ยานี่แก้อิหยัง รักษาหยังว่าติ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็น ถากเอาเปลือกออกไปแล้วก็ไปแช่น้ำนะครับ เอาไปแช่น้ำให้งัวควายกินนะครับ งัวควายส่วนหนึ่งนี่ ถ้าแม่นงัวไผควายไผออกลูกใหม่บ่มีน้ำนม หรือว่าบ่ให้ลูกกินนมนะครับ เอานี่เลยนะครับ เปลือกทมนี่แหละครับ ไปแช่น้ำ ไปแช่น้ำแล้วก็ เวลาถึงเวลาให้กินน้ำก็เอาน้ำให้งัวควายกินนะครับ เอ้ย น้ำนมดีนี่นะครับ น้ำนมแตกสวดๆ ที่นี่กันว่า อันนี้บ่เชื่อก็ลองเบิ่งเด้อ <laughs> บ่เชื่อก็ลองเบิ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นอันความเชื่อเนาะ ความเชื่อของคนโบราณเพิ่นว่าจั่งซั้นนะครับ แต่ก่อนเฮาก็บ่มียาหยังเด้ ยาฉีดบำรุงน้ำนมหยังต่างๆ บ่มีนะครับ ก็มีแต่นี่ล่ะนะครับ เป็นยาส่วนหนึ่งเป็นยาพื้นบ้านนะครับ ที่เอาไปถากเอาเปลือกไปแช่น้ำให้งัวควายกิน น้ำนมมาหลายคักนะครับ แต่ก่อนผู้เฒ่าโบราณเฮาก็เฮ็ดกันจั่งซี้เนาะ แต่เบิ่งจากต้นนี้นะครับ ออกจากโคนที่อยู่ที่ประมาณตรงนี้นะครับ ขึ้นมานี่ประมาณ 2 เมตรนะครับ ก็มีการแตกกิ่งออกนะครับ แตกกิ่งออกเป็นทั้งหมดสามกิ่งนำกันนะครับ แล้วก็ส่วนกิ่งแขนงน้อยๆ นี่บ่นับนะครับ เป็นสามกิ่ง หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะครับ แล้วก็แผ่กิ่งน้อยๆ ออกไปนะครับ ตอนนี้ตาพลถ่ายทำอยู่ในขณะเวลา 8 นาฬิกา 30 นะครับ เศษๆ นะครับ ก็เฮ็ดให้เป็นมีแสงแดดนิดหน่อยเนาะ มีแสงหน่อย เพราะว่าถ่ายตรงนี้มุมนี้จากด้านทิศตะวันตกนะครับ มีกระเป๋าเงินด้วย นี่กระเป๋าเงินเขา ให้เงินให้คำเขาว่าได้นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งหน่วยมันเป็นแนวใดนะครับ นี่หน่วยเขาจะเป็นแนวนี้นะครับ หมากทมจะเป็นแนวนี้นะครับ เป็นคือดอกนี่ละครับ เป็นเหมือนดอกเลย พอเวลาเขาขุ เขาอันทัดดอกลงมา มันจะหล่นนะครับ แต่ว่าหายากนะครับ ที่เป็นเบี้ยที่เอาไปปลูกไปหยังนี่ อู้ หายากอยู่เด้อ บ่ฮู้ว่าจะเขาขยายพันธุ์แนวใด ตาพลก็บ่แน่ใจเนาะ บ่ได้ศึกษาเรื่องดอกกับการขยายพันธุ์ของเขาเลยนะครับ เป็นลักษณะสีเลยหมากเขานะครับ เขาจะหมากออกแบบนี้นะ เขาจะหมากจะดอกออกเหมือนต้นกระถินเลยนะครับ แต่ว่าต้นกระถินเขามีหมากออกมาแบบนึงอีก ตามนี้เลยครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่ถ่ายจากด้านทิศใต้นะครับ เป็นไม้ขนาดเล็กๆนะครับ เป็นไม้ทมขนาดเล็กๆดอก แต่ว่าทรงความสวยงามนะครับ ทรงความสวยงามมากๆ จนว่าติดใจแล้วครับ ผู้ที่มาซื้อไม้ล้อมก็ถูกขายไปแล้วนะเด้อ ตัวนี้เด้อนะครับ นี่แหละเป็นปัญหาหนึ่งที่ตาพลว่าต่อๆไปต้นทมหรือว่าต้นหยัง ต้นไม้ที่มีแปลกๆเนาะ หรือว่าต้นไม้ที่เป็นความสวยงามนะครับ อาจจะไม่ได้อยู่กับเรานะครับ จะไปอยู่นำเจ้าสัวเอย ไปอยู่นำปั๊มน้ำมันเอย ไปอยู่ที่จัดสวนเอย ประมาณนั้นนะ ก็จะหมดไปนะครับ เพราะว่าบางส่วนบางครั้งก็เฮาบอกบ่ถืกเนาะ เพราะว่า แต่ว่าผู้เจ้าของไม้เนี่ยอยู่ในโฉนดของเขาเนาะ ก็มีความจำเป็นจะต้องใช้เงินเนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะครับ มันก็จักสิว่าจั่งใด ว่าบ่ได้ สุดท้ายก็ไปอยู่นำคนมีเงินหมดนั่นล่ะ ต้นไหนงามๆแน่ก็ถืกไปจัดสวนหมดเนาะ เป็นลักษณะนั้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าจัดอยู่ในความสวยงามเนาะ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปตาพลคนรักต้นไม้นะครับ พ้อกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปนี่ตาพลจะไปเบิ่งส่วนของคุณประสิทธิ์คือเก่าหั่นละนะครับ ของคุณประสิทธิ์มะเค็งเหมือนเดิม เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นมีต้นทมอีกต้นหนึ่งที่สวยสวยงาม ใหญ่กว่าต้นนี้อีกว่าซั่น ใหญ่กว่าต้นนี้อีก เดี๋ยวเขาคอยตามไปเบิ่งกันนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ